One, two, three, come on!
Come on, come on.
สวัสดีจ้าพบกับช่องเทยไทยสะใภ้ฮอลแลนด์อีกแล้วนะจ้าสวัสดีพี่น้องป้องปายสู้โขสุขคนเด้อจ้า เอฟ ซี เก่า เอฟ ซี ใหม่ที่น่ารักทุกท่านนะคะ มาอีกแล้วเสียงแจ้วแจ้วจ้อยจ้อยช่วงเมาส์มอยหอยสังกับโตโต้เทยไทยจ้า สุขสันต์วันอาทิตย์สุขสันต์วันหยุดกันนะคะพักผ่อนกันนะคะ ขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงกันทุกคนค่ะ นะคะทางบ้านเราก็ยิ่งโอไมครอนกำลังระบาดหนักเลยนะคะ ไตเติ้ลคลิปขึ้นมาก็คือถ่ายให้กันดูนะคะการสัญจรรอนแรมใช้รถใช้ถนนใช้จักรยานของประเทศฮอลแลนด์เนเธอร์แลนด์นะคะ เป็นประเทศแห่งจักรยานค่ะมีทางจักรยานเชื่อมต่อทั่วประเทศเลยทีเดียวนะคะเขารณรงค์ให้คนใช้รถใช้จักรยานซะส่วนมากค่ะยิ่งวันหยุดคนเข้าเมืองนะคะเป็นเป็นที่จอดรถจักรยานที่โตโต้ถ่ายขึ้นมานะคะ คนก็จะมาด้วยจักรยานกันเพราะว่าตามแยกไฟแดงต่างๆ เขาจะ สัญญาณที่จะต้องข้ามถนนข้ามตามแยกใหญ่ๆนะรถจักรยานบางครั้งข้ามไปแล้วสองรอบสามรอบ กว่ารถยนต์จะได้ผ่านนะคะคนก็เลย ใช้จักรยานกันส่วนมากลูกเด็กเล็กแดงก็มาจักรยานกันมาเมืองนะคะอีกวันนี้ก็แสงแดดดีนะคะทุกคนขาแต่อากาศราวๆ เจ็ดแปด องศาได้ แต่ถ้าไม่ลมตรง เดินตามแดดก็รู้สึกว่าอุ่นหน่อยๆอยู่ค่ะ ข่าวสารทางยุโรปทางเมืองนอกก็ไม่เกินเรื่องสงครามนะตอนนี้เวลาตื่นขึ้นมาแต่ละครั้งโตโต้ก็คิดนะคะ ตายแล้วยูเครนเป็นแบบไหนเนาะวันนี้ยูเครนเป็นยังไงบ้างโดนระเบิดตรงไหนบ้างเจ็บตายเยอะหรือเปล่าเนาะเราก็คิดตามไปด้วยนะคะว่าเสือเฒ่าเนี่ยก็หลังชนฝาแล้วจะเป็นแบบไหนนะคะจะใช้อาวุธหนักขนาดไหนนะคะแต่ยังไงถึงจะชนะยูเครนได้แต่ก็เหมือนตัวเองก็แพ้แพ้รอบทิศรอบทางทางด้านเศรษฐกิจทุกสิ่งทุกอย่าง คนรัสเซียที่อยู่ตามต่างประเทศไม่สามารถเบิกเงินกดเงินได้หลากหลายคนกำลังมีปัญหากันนะคะคนลงคนรวยทำธุรกิจทางประเทศอื่นเขายึดหมดเขาบล็อกหมดทุกเส้นทาง ก็ลองดูนะคะถึงจะชนะ ไป เป็นปีๆประเทศตัวเองก็เศรษฐกิจล่มเหมือนกันค่ะเอาว่ากันไปหลากหลายประเทศจ้องอยู่ตรงประเทศเดียวนะคะเกิดอะไรขึ้นก็เกิดเราก็ลุ้นกันไปยังไงก็ภาวนาขอให้ ยุติเร็วไวเนาะค่ะสะทบสะเทือนกันหลากหลายอย่างเหมือนกัน โดยเฉพาะเรื่องน้ำมันนะคะน้ำมันแพงแก๊สแพง พลังงานต่างๆก็แพงขึ้นแต่ละวันก็ขึ้นขึ้นขึ้นนะคะทองก็ราคาแพงขึ้นจริงๆน่าจะสะสมทองนะคะสมัยก่อนตัวเองอยู่เมืองไทยก็ไม่มีเงินเฉพาะได้กินได้ยากับบุญหัวแล้วนะคะจะไปสะสมทองได้จังไดล่ะคะมีแต่ทองหยิบทองหยอดนั่นแหละค่ะสิได้สะสมก็ว่ากันไปนะคะ เอาสำหรับคนมีก็มีไปนะคะคนไม่มีเราก็สู้กันต่อไปนี่แหละค่ะ สำหรับข่าวข่าวทางเมืองไทยนะคะคนลุ้นกันติดตามกันก็มีข่าวเมื่อกี้ก็ ข่าวดาราสาวนั่นแหละค่ะโจนตาเป็นหมีแพนด้ากันเลยทีเดียวนะคะสรุปแล้วกะรู้ๆกันอยู่นะคะ ถ้าจะโทษก็ไม่ต้องไปโทษใครละโทษเพราะเรานะคะเรารอลุ้นรอเจือกนะคะรอเจือกเรื่องของเขาเองนะคะมันก็ไม่ได้เกี่ยวกับเราแต่เราก็อยากจะรู้ความเป็นมานอนไม่หลับไม่ตื่นตื่นตื่นหลับหลับดูแต่ข่าวลุ้นไปด้วยกันนะคะ นี่แหละค่ะอำนาจเงินกับบ่ได้ว่าไผบ่เข้าไผออกไผก็คือเงินนะคะ หวานใส่ หอยก็หอยอ้าหวานใส่หญ้าก็หญ้าตาย หวานใส่หินใส่ทรายกะผุกะกร่อนนะคะก็เป็นอำนาจของเงินนะคะแต่ทั้งนี้เราทั้งนั้นเราก็เคารพการตัดสินใจของแต่ละคนนะคะเราไม่สามารถไปล่วง ก้าวก่ายได้นะคะถ้าเราอยู่ในจุดนั้นจังหวะนั้นเราก็ไม่รู้จะยังไงนะคะกำขี้ดีกว่ากำตดหรือเปล่าก็ว่ากันไปนะคะการตัดสินใจของแต่ละคนนะคะอย่างอื่นก็ นะคะ เราก็ แยกย้ายกันไปทำมาหากินนะคะพอแล้วค่ะทุกคนค่ะ ราศีที่จะรวยก็คือราศีที่ออกไปทำมาหากินนะคะ รวยแท้แน่นอนนะคะราศีที่ขยันขันแข็งทำมาหากินนะคะ แล้วอีกเรื่องมีอะไรให้เล่าสู่กันฟังครับตอนที่โตโต้เจอพ่อใหญ่เก่าใหม่ๆตอนที่ เริ่มคบกับฝรั่งที่อายุมากเป็นจริงเป็นจังขึ้นมาตอนนั้นโตโต้ก็หน้าเงินเหมือนกันนะคะพอเริ่มอยู่กับฝรั่งแรกๆนะคะ ฉันมาหาเงินตัวนี้ฉันไม่ได้มาหาความรักบอกเจ้าของตลอดนะคะตอนนั้นตั้งแต่เริ่มอยู่กับพ่อใหญ่ตอน พ่อใหญ่ฮอลแลนด์คนแรกนะคะตอนที่ทำงานบาร์อยู่ทางจอมเทียนนะคะหลังจากนั้นก็หยุดไปก็เริ่มอยู่กับแกใช้ชีวิตกับแกไป แต่ฝรั่งคนนี้ก็เป็นคนขี้เหล้าเมายาค่ะฉันก็ว่าโอ้ยฉันเกลียดคนขี้เหล้าเมายาเกลียดจังใดกับพ่อจังสั่นแท้เนาะแต่ว่าต้องอดทนเด้อว่าสันว่า ที่ยอม <coughs> มาเป็นแฟนแกเพราะว่าแกไปเฝ้าโตโต้อยู่เป็นเดือนนะคะเดือนนั้น เกือบยี่สิบวันเลยทีเดียวที่แกไปเฝ้าทุกคืนทุกคืนจนเลิกบาร์ตีหนึ่งตีสองตอนนั้นโตโต้ก็เป็นแคชเชียร์ที่บาร์นั้นให้เขานะคะ แกก็ไปเฝ้าทุกวันทุกวันเราก็ น้ำหยดลงหินก็หินมันยังกร่อนเราก็เลย เห็นเขาดีนะครับเป็นข้าราชการเกษียณข้าราชการครูแต่เป็นคนขี้เหล้าเมายาแต่ว่าคนมักม่วนนะครับพี่น้องขาก็เลย เราก็เลยอยากให้โตโต้หยุดทำงานโตโต้ก็เลยลองหยุดดูถ้าเราไม่ลองหยุดลองก้าวออกไปอยู่กับฝรั่งเป็นจริงเป็นจังเราก็จะไม่ได้เรียนรู้กันแล้วก็เราก็จะได้มาไม่ได้มาถึงวันนี้นะคะก็เลยลองไปใช้ชีวิตอยู่กับแกอยู่ดูแกก็เช่าอยู่ คอนโดอยู่แถวซอยเย็นสบายนะคะพัทยาใต้นะคะ พอไปอยู่กันเดือนแรกๆก็โอเคอยู่ค่ะแล้วก็ดูแลแกไปแต่ตอนนั้นที่บอกว่าเห็นแก่เงินคืออะไรคะแกให้ไอ้โตโต้ไปซักเสื้อผ้าที่ร้านนะเขาเสื้อผ้าไปส่ง ไปซื้อกับข้าวบางครั้งแกไม่อยากออกไปกินข้าวร้านอาหารโตโต้ก็ไปซื้อที่ร้านอาหารมาซื้อทุกสิ่งทุกอย่างโตโต้ก็จะบวกนะคะแต่ก่อนนะ ไปซักผ้าสองร้อยก็จะบอกสองร้อยห้าสิบไปร้านอาหาร ซื้อของมาร้อยหนึ่งเราก็จะบอกร้อยห้าสิบร้อยยี่สิบก็ว่ากันไปนะคะไปซื้อบุหรี่ให้แกไปทำอะไร แล้วเวลาแกกลับประเทศ แกให้ไปเรียนหนังสือไปเรียนภาษาอังกฤษเพิ่ม ค่าเทอมค่าเรียนสมมติค่าเรียน สี่พัน ห้าพัน โตโต้ก็จะบอกไป เจ็ดพัน แปดพัน หมื่นหนึ่งก็ว่าไปนะคะ กระทองในหัวว่าเราทำอย่างนี้เพราะอะไรเพราะว่าหนึ่ง เวลาไปบาร์กับแกไปคาเฟ่กับแกนะ จะไปตั้งแต่สองทุ่มนะคะแกก็จะนั่งดื่มสนุกสนานไป แต่หลากหลายคนก็บอกอยู่นะครับเพื่อนแกนะเพื่อนฝรั่งประเทศเยอรมันอังกฤษที่รู้จักกับแกก็บอกว่า แต่ก่อนเราก็ดูนี่มีสกุลหน่อยหนึ่งนะครับเขาก็บอกว่าเธอจะมาอยู่กับเขาได้ยังไงตัวโต้เขาเป็นฝรั่งที่ขี้เหล้าเมายามากนะ แต่ในส่วนดีของเขาที่เราอยู่กับเขาได้เราก็ว่าเราก็บวกลบคูณหารกับส่วนดีค่ะแกเราอยากจะเรียนอะไรเรียนนวดเรียนตัดผมเรียนเสริมสวยเรียนอะไรก็เลือกเรียนเพื่ออนาคตของเราแกก็จะให้อนาคตเราได้ เราก็เลย ดวงเฮาก็อาจจะเป็นแบบนี้แหละที่กำขี่ดีกว่ากำตดคือกันละวะก็เลยตัดสินใจอยู่กับฝรั่งคนนี้ไปนะคะก็เลย ถูไถอยู่กันไปอยู่กันไปเรื่อยๆนะคะ ที่โตโต้บวกหน้าบวกหลังบวกห้าบวกสิบกับแกนี่เพราะอะไรคะ เวลาไปบาร์ที่แกเริ่มเมาขึ้นมานี่ดื่มไปสองสามดื่มนี่แกก็จะเรียกเด็กเด็กก็จะมานั่งล้อมกันสี่คนห้าคนสามคนแกก็จะแจกดื่มแจกทิปเขาหมดนะคะแทบทุกคืนนะคะส่วนมากก็จะเป็นประมาณนี้เราก็เสียดาย ขนาดมันเลี้ยงเด็กน้อยมันก็เลี้ยงคักเลี้ยงแน่ปะนี่เงินส่วนนี้ เอาไม่ฉันสิบ่ดีกว่าตีว่าสันว่าเฮาก็คิดไปนะคะเพราะเฮาดูแลทุกสิ่งทุกอย่างนะคะดูแลแกไปอะไรไปอยู่กันไปนะคะเรื่องซกเรื่องเซ็กก็มีบ้างประปรายตามที่จะมีได้นั่นแหละค่ะคนแก่ ตอนนั้นพ่อใหญ่เก่าแกก็ อายุห่างจากโตโต้ตั้งสามสิบกว่าปีเลยทีเดียวนะคะ เราก็อยู่ไปตามสเต็ปแกก็ครึ่งปีอยู่เมืองไทยครึ่งปีแกกลับมาเมืองไอ มาทางฮอลแลนด์นะคะแล้วก็ปีแรกๆที่อยู่กันไปสักพักแกก็จะพาโตโต้ไว้ นั่งรถโดยสารไปเที่ยวทางเขมรบ้างลาวบ้างเราก็ได้เปิดหูเปิดตาเพราะว่าทางเอเชียเราก็ไม่เคยออกจาก จากประเทศไทยไปนะคะก็ได้เห็นตรงนั้นตรงนี้นครวัดเอยเวียงจันทร์เอยอะไรก็ว่าไปนี่ก็ส่วนดีของเขาไง บางคนก็อุ้ยขี้เหล้ากับขี้เหล้าสูบยากับสูบจริงๆแล้วโตโต้บอกตัวเองไว้นะคะตั้งแต่ได้แฟนคนไทยนะปีหลังๆมาติด ติดเหล้าติดเบียร์ขนาดหนักเราบอกกับตัวเองเลยเราเข็นกับพี่เขยเจ้าของแฟนเอี่ยสมัยก่อนโอ้กินเมาเหล้าเมายาบอกเจ้าของว่าหันได้แฟนกะยะใส่ได้แฟนขี้เหล้าเมายาเด้อ โตโต้ก็บอกเว้ากับแม่คือกันนะครับพาพ่อใหญ่ไปบ้านนะคะช่วงหนึ่งก่อนที่จะสร้างบ้านใหม่ก็ ก็บอกแกนะ พาแกไปแต่แกก็เป็นคนสนุกนะคะแกจะชอบซื้อเหล้าซื้อเบียร์แจกพี่แจกน้องบ้านเฮาให้ได้กินกะว่าดีแม่นบ่ล่ะครับพี่น้องคะเราเป็นคนมักม่วนแบบนี้ค่ะแกก็ซื้อเหล้าซื้อเบียร์แจกพี่แจกน้องพี่น้องคนไหนมาแกซื้อแจกเขาหมดเขาก็รักพ่อใหญ่ดีเหมือนกัน แล้วก่อนจะกลับวันสุดท้ายวันนั้นฝนตกพอดีโตโต้ก็พาแกเดินตามโซนทางครัวทางบ้านทางอะไรหลังบ้านก็รู้ว่าแม่ก็ต้องเอากระมังเอาถังมารองน้ำนะคะ แกก็เห็นทีนี้โตโต้ก็บอกว่าถ้าเธออยากจะช่วยฉันเธอก็ดูนี่แหละอันไหนที่เธอจะช่วยฉันได้โตโต้ไม่เคยเรียกร้องนะคะว่าต้องสร้างนู่นสร้างนี่ให้ฉันให้เขาดูเอาเองพาเขาไปดูไปเห็นทุกคน โตโต้คบกับฝรั่งสี่ห้าคนก็พาไปบ้านหมดนะคะไม่ได้ปิดบังเพราะว่าหนึ่งเราอยากเปิดเผยให้เขาเห็นเขาเห็นความที่เราจริงใจกับเขาเขาจะได้เห็นความทุกข์ความยากความลำบากเห็นก่อนเลยค่ะ ถ้าเธอเอาฉันเป็นแฟนเป็นเมียเป็นอะไรเธอต้องช่วยฉันนะแบบนี้แบบนี้ฉันอยู่แบบทุกข์ยากมานะฉันไม่ได้ลูกคนรวยนะอะไรประมาณนี้เราก็ให้เขาเห็นตั้งแต่ทีแรกค่ะไม่ได้ปิดบังเขาเลย แกก็เลยสร้างให้ กี่ไร่ให้ดีกี่เหล่าเมายาแกก็ยังมีเงินบางส่วนหนึ่งนะคะแกกลับประเทศแล้วในปีนั้นแกก็ส่งเงินมาช่วยให้โตโต้สร้างบ้านแล้วเรา สี่พันในยูโรได้นะคะก็ตกเป็นเงินไทยก็แสนกว่าแสนสามแสนสี่แสนห้าราวๆนั้นล่ะค่ะ โตโต้ก็มีเงินเก็บอยู่ส่วนหนึ่งช่วงที่อยู่กับแกหรือไม่ได้อยู่แกก็ส่งมาให้โตโต้ได้เงินจากแกอยู่เดือนละหมื่นกว่าบาท แล้วก็ตอดเล็กตอดน้อยตอดนู่นตอดนี่นะคะเราก็ได้เสริมเติมกันไปนะคะตอนนั้นก็ทั้งเรียนภาษาทั้งไปเรียนนวดด้วยนะครับแกกับโตโต้ก็หานวดด้วยอะไรด้วยก็ได้เสริมเติมกันไปนะคะจะว่าเราหน้าเงินก็ช่างนะคะฉันไม่ได้มาหาใบไม้ไม่ได้มาหาความรักนะคะตอนนั้นก็ ถึงแกขี้เหล้าเมายาแต่ส่วนดีเขาก็มีเราก็บวกลบคูณหารเราก็ดูแลไปเต็มที่ เราก็คิดว่าฉันเจ้าเธอเป็นบันไดนะ เมาก็เมาลงไป บางมือมาหอดห้องนะเว้ายำยานะครับพี่น้องขาจะนอนก็ไม่นอนไม่รู้อะไรบ่นทุ้งทุ้งจริงๆเราก็จับมือบางครั้งเมาเมานะคะตัวตัวก็เวียงไปไอ้ใส่ที่นอนนะคะขาสีฟ้าไปผุนนะหลังเทีย บอกสู้แม่ฟังแม่ก็ว่าอย่าเฮ็ดกับเพิ่นเด้อลูกเพิ่นแหงเฒ่าอย่าไปทำนะเราจะเป็นบาปเป็นกรรมนู่นนี่นั่นมันอดบ่ได้นะครับพี่น้องขาเว้าแล้วก็บ่ยอมรับยอมนอนเว้ายำยานะครับเว้าเรื่องนั่นเรื่องนี้ชวนให้เฮาได้โมโหนะคะ ก็ได้ด่าให้ได้ว่าให้ลังเทียนะคะ นี่แหละค่ะ จะว่าหน้าเงินก็ช่างแต่เราก็มีเหตุมีผลของเรานะครับอะไรมันก็เงินเงินเงินสมัยนี้สมัยเงินเนาะค่ะ สมัยนี้ คนเป็นสัตว์เลี้ยงลูกด้วยเงินนะคะเพราะว่าร้องออกมาออกจากท้องพ่อท้องแม่แว่แว่มันก็ได้จ่ายแล้วก็มีแต่รายจ่ายสมัยนี้นะคะ เขาบอกว่าเลิกดัชริตนะคะใช้เงินทั้งนั้นที่จะเลี้ยงกันมาจนเติบโตจนใหญ่ขึ้นมานะคะในยุคนี้สมัยนี้พระเจ้าเงินตานะคะ เราก็ทุกสิ่งทุกอย่าง นะคะ เราก็ประเมินเอาบวกลบคูณหารเอาไหนถูกต้องอันไหนไม่ถูกต้องเราก็ดูเป็นบทเรียนดูเป็น ตัวอย่างไปนั่นแหละค่ะทุกคนก็ มีเจตนาแต่ละอย่างแตกต่างกันไปนะคะความคิดคนก็แตกต่างกันนะคะจะ บางอย่างถูกใจมันอาจจะไม่ถูกต้องบางอย่างถูกต้องอาจจะไม่ถูกใจก็ได้นะคะในสังคมนี้ยุคนี้สมัยนี้นะคะนี่แหละค่ะมีเรื่องราวนี้แหละค่ะมาเล่าสู่กันฟังนะคะวันหลังก็จะเป็นเรื่องราวหลากหลายอย่างต่อเนื่องจากพ่อใหญ่นี่แหละค่ะมีหลายเหตุการณ์มากมาเล่าสู่แฟนคลับ เอฟ ซี ทุกท่านฟังนะคะยังไงก็เป็นกำลังใจให้กันไปเรื่อยๆนะคะขอบคุณและสวัสดีค่ะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะคะบ๊ายบายค่ะ